สวัสดีครับพี่น้องชาวน้ำน้ำยืนใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้มานานมากน้ำยืนเนี่ยสมัยก่อนเคยมา เคยมาดูตั้งแต่สมัยเขาเวียดนามยังอยู่ในเขมร โอ้หลายปีมากเลยนะครับตอนนั้นเขารบกันช่องบก นะฮะ อ่ะไปเลย มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขันให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลงฟังเพลงรักรักหวานปานกลืนกิน ฟังเพลงดินดินคลาดเลี่ยลาดไป ฟังเพลงเศร้าเศร้าจนน้ำตาไหล เคลิ้มใจอิทธิพลเสียงเพลง มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลงร้ ง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาว มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาว ดนตรี ไม่มีการแข่งขัน มีความจริงความฝันในดนตรี มีบรรเลงในโลกแห่งเสรี มีบรรเลงเพื่อชี้ชีวิตชน ท่วงทำนองสะท้อนชีวิตแท้ เป็นสาระที่แนะชีวิตจริง อันความหมายงดงามจะข้ามทิ้ง ลืมสิ้นดินไปในกลางฟอ มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้อง บรรเลงมนต์เพลงคาราบาว วันนี้พบพเนจร ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคงจะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกยามไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เพราะเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมาเพียงเมตตาฉันป่า เป็นครั้งคราว อยู่ในโลกความมืดอันลึกล้ำคงสดับรับได้แต่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงในความฝันยามฉันลงตัวนอน ก็ตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อนจะมัวนอนนิ่งเฉยอยู่ทำไม จะมาเป็นวักนี้พบพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา จึงมาเป็นวันนี้พบเดจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา ฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ขอชดใช้ชีวิตที่เกิดมาเพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา ด้วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดและความหมายจะกูก้องร้องไกลไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังควายไม่ฟังควายฟังให้เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันว่ายังมีคน ที่เข้าใจ เทียมพระจนเป็นคนยังค่าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทยทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนเศรษฐกิจคลาดเคลื่อนเงินเดือนไม่พอใช้ให้เราทำงานทำแลกเงินตราแต่ต่อที่ราคาต่ำกว่าความเป็นไปการค้าการขายก็คิดให้มีเงินผ่อนดาวไม่เดือดร้อนแล้วผ่อนตามสบายข้าวของเครื่องใช้ก็ซื้อได้ด้วยดาวผ่อนกันยาวยาวดอกเบี้ยบานประไทยดอกทวีคูณก็หมุนเดือนชนเดือนเขาคอยมาเตือนว่าผ่อนช้าเกินไปพยาย จะใช้แต่สิ่งของจำเป็น โอ้อยากจะใช้แต่สิ่งของจำเป็นทีวีตู้เย็นจำเป็นต้องใช้ความสุขเล็กน้อยดีว่าจะถอยวิดีโอมาฉายดูหนังโป๊ที่กลาดเกลื่อนเมืองไทยเป็นลืมทุกโศกลืมโลกวกวนลืมหน้าคนบางคนที่ชอบเอาเปรียบอยู่ลำไป ดวงใจจนทนความลำบากมาร้องความทุกข์ยากได้โปรดจงเห็นใจอย่าให้สินค้าแพงอย่าให้แรงงานถูกและอย่าให้ใครมาผูกตลาดค้าของไทยอย่าให้ใครมาแย่งผลแรงไปต่างเมืองไม่ทำความรุ่งเรืองมันน่าอายน่าอายประเทศประไทยไม่ใช่ตะวันออกกลางเห็นเพื่อนไทยเดินทางแล้วใจหายใจหายถึงฉันจะกลายเป็นราชาดาวดอกฉันก็ไม่เสียใจหรอกเพราะอุดหนุนคนไทยแต่ขอให้คิดคำหนึ่งถึงหัวอกคนจนอย่าปล่อยให้เขาสับสนจนหมดหนทางไปอย่าปล่อยให้เขาวกวนไปชนคุกตารางก็หมดสิ้นหนทางจะเดินหนทางใดเมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวนเพื่อนเอ้ยเราชักชวนต้องช่วยกัน มุ่งมั่นทำ ยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจคือใจแห่งความจน ทรัพย์สินไม่มีสะสมอยู่ในสังคมด้วยความสุขี ปริญญาฉันไม่เคยมีความรู้พอดีพออ่านออกเขียนได้เคยทำงานรับจ้างก็ทำจริงฉันทำทุกสิ่งยกเว้นประจบเจ้านาย วัดคนก็วัดกันที่น้ำลายลาก่อนเจ้านายฉันไม่ใช่ควายจน ตรอกไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ไม่มีปัจจัยทั้งสี่ประการแต่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนนเกิดตัวยากจนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่ถึงยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจนคนจน
จนแต่รวยน้ำใจ
ใครจะว่ายากจนละคนจน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
คนจน
จนแต่รวยน้ำใจ
ใครจะว่ายากจนคน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
มีชีวิตยอมมีความลำบากละอดอดอยากอยากดังยาชูกำลัง ความหวังละมาว่ายังรีบรีบเพราะสังคมวันนี้มันหางานการยากจำไปสมัครไปไม่เลือกหน้าแต่จางราคาไม่สำคัญ ลุยควันลุยท่อไอเสียมีแต่ความอ่อนเพลียยังดีก็เลียขากันไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ไม่มีปัจจัยทั้งสี่ประการแต่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนนเกิดตัวยากจนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่ ปัจจัยคือเครื่องบาดใจศาสดาสอนไว้ในพระไตรปิฎก ความจริงที่คู่ควรหยิบยกชำระความสกปรกในสังคมเมืองไทย จิตใจแห่งความเป็นพุทธใสบริสุทธิ์นั่นคือจุดหมายรวยล้นก็ทำตนเหลวไหลไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่แล้วเป็นแต่ผู้ยิ่งเลวไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ไม่มีปัจจัยทั้งสี่ประการแต่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนนก็ตัวยากจนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่ถึงยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนรวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน คนจน ใครจะว่ายากจนละคนจน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
คนจน
จนแต่รวยน้ำใจ
ใค รจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนจน
แต่รวยน้ำใจ
ใครจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนจน
แต่รวยน้ำใจ
ใครจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณครับ ผมรู้จักคนจนผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านจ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 ริงๆแต่ท่านบริจาคเงิน หกพัน ล้านสร้างโรงพยาบาล สร้างมหาวิทยาลัยให้กับผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็แล้วท่านเขียน เขียนเรื่องราวของท่านเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง กูจนกว่าใครใคร จนที่สุดในโลกกูจนร่างกายเพราะร่างกายกูแคระแกนกูจนการศึกษา มีใครรู้หรือเปล่า กูไม่ได้เล่าเรียนเท่าคนอื่นๆหมื่นแสนกูจนกระทั่งพ่อแม่ท่านตายตอนกูยังเด็กความจนทั้งหมดทั้งหลายกูมีธรรมะ มาทดแทนเทพเจ้าด่านขุนทดหลวงพ่อคูณคุ้มครองพี่น้องชาวอำเภอน้ำยืนด้วยครับ เมตตามหามงคลละแด่สาธุชนละศิษย์หลวงพ่อคูณ หลั่งไหลกันมาทำบุญพอหลวงพ่อคูณขอให้รวยให้รวยรับแจกวัตถุมงคลปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไม่ได้สวยราคาขายร่ำรวยดังถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียง
หลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม ผมมาไปแช่น้ำมัน
ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรีสอสอก็มากมายขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกไอ้นายรุ่นกูให้มึง ทั้งนักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวงเด่นศรัทธาจนน่าดู หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดี ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคปกปกจำไว้ให้ดี
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคปกปกจำไว้ให้ดี
เข้ามาพวกรัฐมนตรีซอซอตัวดีแล้วกูจะให้พร ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าละจงพึงสังวรแหวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเขาเดือดร้อนละเขาจึงเดินขบวน ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บปกปกจำไว้ให้ดี
ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเก็บปกปกจำไว้ให้ดี
เข้ามาพวกรัฐมนตรีนายกตัวดีกูจะให้พร ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าละจงพึงสร้างวอแหวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเขาเดือดร้อนละเขาจึงเดินขบวน อนิจจังวัฏสังขาราลาภยศสัทธาละยอมมีผ่านผวน การเมืองย่อมมีตีรวนตีรวมหัวตีรวนแหกตาประชาชน หลวงพ่อท่านเบื่อจะตายสร้างรุ่นสุดท้ายและรุ่นแช่น้ำมนต์ใจรักและมีประสิทธิผลต้องเตะตัวทีละคนลายเสนียดจังไร ขอบคุณครับ สนุกไหมครับ อ่า เดี๋ยวมาฟังเพลงเก่าๆกันนะครับเพลงนี้กลับมาโด่งดังอีกครั้งหลังจากฝรั่งเอาไปประ